ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับทางช่อง Cat Mew Photo ครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องนะครับ เอาบักม่วงนะครับบักม่วงที่เฮาบ่มชุดแตก ทั้งหมด12ลังนะครับไปส่ง ให้ลูกค้านะครับ เป็นลูกค้าคนพิเศษก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือ วุฒิ จากช่อง YouTube เศรษฐีไม่มีนายนะครับผมส่วนน้ำหนัก ลังเฮาบ่ได้สั่งตอนเฮาเฮ็ดลังนะครับแล้วค่อยจะมาสั่ง นะครับสั่งใหม่ นะครับสั่งใหม่แล้วค่อยสิจดใส่หน้าลัง เพราะว่าตอนแรกก็บ่ได้ตั้งใจว่าจะ ขายส่งนะครับ แต่พอดีนะครับพอดี แบ่งๆกันไปเนาะ ของดีมีคุณภาพของเฮานะครับบักม่วงที่เก็บแก่ๆจากสวนนะครับ ความหวานนี่จังใดก็ กินขาดนะครับจังใดก็ชนะลงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าลงอย่าบ่เก็บแก่ปานนี้นะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปนะครับผม เอาครับขึ้นของเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วระยะทางก็ ประมาณ71กิโลนะครับ ไปครับพี่น้อง นะครับ เนาะแตงโม เอาครับ เอามาหอดแล้ว แอบถ่ายมึงเอาคือว่าท่านมีอย่าง <laughs> คือผมมีอย่างขายสัน นี่ครับร้านวุฒ มีแต่ทุเรียน สิเบาลงนี่บ่ เอาครับหอดแล้วครับบัดนี้
โซ่แดดจักหน่อย เอากล้องมา
โอ้ยรุ่นนี้
มันขายได้ไปล่ะ
ขายก็ได้บอกบ่มเอา2 มื้อ
อืม
เพราะว่าถ้าลูก เพราะว่ามันงอม
จริงก็กินได้เลยได้บางลูก
บางลูกประมาณ นั่ง
ตั้งเบิดกะ12ลังนะครับ มีสุกอยู่ลังหนึ่งอยู่ใส่บุ
วันนี้เรามีมะม่วงมาส่งครับ มาพี่ตุ้มนะพี่ตุ้มมาจากช่องทีมงานพรมแดงครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ก็เอามะม่วงมาส่งผม12ลังตอนแรกผมว่าจะรีบไปเอาเย็นตอนเย็น แต่พี่ตุ้มหลุดปากบอกว่าเดี๋ยวจะเอามาส่งผมก็เลยไม่พูดอะไรนะครับ
<laughs>
มาจากสวน บอกว่าเพิ่งจะบ่มให้คุณลุง
เอาครับ
มันเกือบ
เดี๋ยวค่อยจะท้ายร้าน นะครับทุเรียนของวุฒิเศรษฐีบ่มีนายให้เบิ่งนะครับตอนนี้เขาก็มาหอดแล้ว เดี๋ยวก็จะลงของนะครับพร้อมขายเลยแหละบักม่วงเขาก็เลยนะครับ ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ